การทำการตลาดของปุยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างนะคะ ก็คือตลาดออฟไลน์กับตลาดออนไลน์ ตลาดออฟไลน์เนี่ยเราก็จะไปตั้งขายเบเกิลตามตลาดนัดต่างๆนะคะ ที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งมีความคุ้นเคยกับเบเกิลเป็นอย่างดีค่ะ
There's a move that you make, girl. There's a noise that you do, na na na. There's a look that you give me when I go down on you. I'd like.
สวัสดีค่ะ ชื่อปุยนะคะ วิทิตาลีลสุธานนท์ เป็นเจ้าของแบรนด์ Have a Bagel Day แบรนด์เบเกิลเจ้าแรกในภูเก็ตค่ะ ความตั้งใจของปุยก็คืออยากจะส่งต่อความอร่อยของเบเกิลที่มีคุณภาพดีและอบใหม่จากเตาทุกวันให้ถึงมือลูกค้าค่ะ จุดเริ่มต้นของ Have a Bagel Day นะคะ ก็คือปุยได้มีโอกาสไปเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะ 6 เดือน ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขานิยมรับประทานเบเกิลกันเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบขนมปังอยู่แล้วนะคะ พอได้ลองชิมเบเกิลเนี่ยที่ให้ผิวสัมผัสแบบกรอบนอกนุ่มในก็เลยหลงรักเลยค่ะ แต่พอกลับมาไทยแล้วเนี่ยก็เป็นช่างภาพอยู่ 3 ปีค่ะ เลยยังไม่มีโอกาสได้ทำตามฝันนะคะ จนเมื่อโควิด 2 ปีที่แล้วนะคะทำให้นักท่องเที่ยวในภูเก็ตเนี่ยน้อยลงไปมาก งานช่างภาพก็น้อยลงไปด้วย จึงได้มีโอกาสทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างร้านต้นไม้ออนไลน์ ชื่อว่า Grab Grow Green ค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้ต่อยอดจนมีหน้าร้านเล็กๆ เป็นของตัวเองแล้วค่ะ พื้นที่ที่ใช้นะคะ ก็ได้มีการ renovate จากพื้นที่ข้างบ้านค่ะ ให้กลายเป็นคาเฟ่ต้นไม้เล็กๆ ค่ะ และในหลาย ๆ ครั้งที่ลูกค้าแวะมาเลือกซื้อต้นไม้นะคะ ลูกค้ามักจะถามว่าที่ร้านเนี่ยมีเบเกอรี่หรือขนมอะไรบริการด้วยไหมทำให้ปุยได้กลับมานึกถึงเบเกิลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าภูเก็ตเนี่ยจะมีชาวต่างชาติอาศัยอยู่เยอะนะคะ แต่ก็ยังไม่มีร้านเบเกิล specialist เฉพาะทางเลยค่ะ ข้อนี้เป็นข้อแรกนะคะ ที่ปุยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ปุยจะริเริ่มทำเบเกิลเป็นเจ้าแรกในภูเก็ตค่ะ ถึงแม้ว่าเบเกิลจะยังไม่เป็นที่นิยมมากนักในไทยนะคะ แต่ปุยเชื่อว่าการที่เราทำในสิ่งที่เรารักไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดทำเนี่ยเบเกิลจะดึงดูดให้เราได้เจอกับคนที่รักเบเกิลเหมือนกับเราค่ะ แล้วปุยก็อยากให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่รวบรวมความชอบและแรงบันดาลใจของปุยเอาไว้ เพื่อที่ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เขารักดูค่ะ และนั่นจึงเป็นที่มาของแบรนด์ Have a Bagel Day ค่ะ แบรนด์เบเกิลโฮมเมดที่อยากส่งต่อความอร่อยและแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าค่ะ การทำการตลาดของปุยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างนะคะ ก็คือตลาดออฟไลน์กับตลาดออนไลน์ ตลาดออฟไลน์เนี่ยเราก็จะไปตั้งขายเบเกิลตามตลาดนัดต่างๆนะคะ ที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งมีความคุ้นเคยกับเบเกิลเป็นอย่างดีค่ะ 2 ก็คือตลาดออนไลน์ เราจะแบ่งเป็นทาง Instagram นะคะ โดยการเลือกกลุ่มลูกค้าที่สนใจเบเกอรี่ ขนมปัง แล้วก็เบเกิลเป็นหลักนะคะทำให้เราได้ ลูกค้าที่ตรงกลุ่มนะคะ ส่วนโซเชียลอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆที่อยู่ใน Facebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในภูเก็ตนะคะ หรือกลุ่มคนไทยนะคะ ซึ่งเราอาจจะได้เจอทั้งลูกค้าคนไทยที่ชอบเบเกิลอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะรับประทานที่ไหน หรือได้ลูกค้าใหม่ๆที่สนใจเรื่องเบเกอรี่ แล้วก็ได้ทำความรู้จักเบเกิลเพิ่มเติมค่ะ ส่วนการทำการตลาดในครึ่งหลังนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนลดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มารับประทานที่ร้านหรือซื้อกลับไป แล้วถ่ายรูปแชร์ลงโซเชียลเนี่ย เราจะมีส่วนลดให้ 10% ค่ะ 2 ก็คือการโพสต์ภาพและวิดีโอลงในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทางนี้เนี่ยจะช่วยให้เกิดการติดตามของลูกค้ามากขึ้นด้วยค่ะ และ 3 นะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ปุยคิดว่าทำให้ปุยเนี่ยมีออเดอร์เบเกิลเข้ามาในทุกๆวันค่ะ ก็คือคุณภาพและความอร่อยของเบเกิลที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะทำให้เขาเนี่ยมั่นใจในตัวเบเกิลของเรานะคะ และอยากที่จะบอกต่อให้กับเพื่อนหรือคนที่เขารักนะคะ ได้ลองชิมเบเกิลที่อร่อยชิ้นนี้ค่ะ ลูกค้าของ Have a Bagel Day นะคะ ก็จะมีทั้งในภูเก็ตแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งเราได้ทดลองมาแล้วนะคะ ว่าการ Delivery 1-2 วันเนี่ย ความอร่อยของเบเกิลยังคงเหมือนเดิม ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยได้อบตามวิธีการที่เราแนะนำไปให้ในกล่องนะคะ และถ้าแบ่งเป็นสัดส่วนชาวต่างชาติกับคนไทยนะคะ เราก็มีลูกค้าชาวต่างชาติมากถึง 70% ค่ะ แล้วก็คนไทยอยู่ที่ประมาณ 30% ซึ่งด้วยการทำการตลาดในช่วงหลังของเรานะคะทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนไทยที่รู้จักแล้วก็สนใจขนมปังเบเกิลมากขึ้นค่ะ และในอนาคตนะคะ ก็คิดว่าสัดส่วนของลูกค้า Have a Bagel Day ที่เป็นชาวไทยเนี่ยก็คงจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ทำให้ปุยรู้ว่าความอร่อยของ Have a Bagel Day มาถูกทางแล้วนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เรามีออเดอร์จากลูกค้าเนี่ย เราจะถาม feedback กับลูกค้าเสมอนะคะว่าเบเกิลของเราเป็นยังไงบ้าง ถูกใจหรือไม่ถูกใจเขายังไงนะคะ ซึ่งเสียงตอบรับส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไปในทางด้านดีค่ะ บางคนบอกว่าเบเกิลของเราทำให้เขาหายคิดถึงบ้านเกิดเขานะคะ หรือบางคนก็บอกว่า texture แล้วก็รสชาติของเบเกิลเนี่ยเหมือนที่เขาเคยไปชิมมาที่ต่างประเทศเลยค่ะ และสิ่งสำคัญที่บอกเราได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเบเกิลของเราเนี่ยสร้างความพึงพอใจความอร่อยให้กับลูกค้าก็คือการที่เขาเนี่ยกลับมาสั่งเบเกิลของเราเป็นครั้งที่ 2 3 4 แถมยังมีการบอกต่อกับเพื่อนแล้วก็คนรู้จักให้รู้จัก Have a Bagel Day ด้วยค่ะ